ลีดไปห้าหนึ่งเลย ฟอร์มแรงฟอร์มแรง
ฟุกฟุก
เออฟุกอะ
เปิดฤดูกาลอย่างนี้แหละ
เออ
อยู่บนนะ
พี่เดี่ยวมาใช่ไหม
ปั่นใต้ดินกันไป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 
ไปนะใต้ดินอยู่นี่มั้ยอ่ะ
นั่นแหละเข้านะไป สับสนว่ะ เดี๋ยวหีบน้าเปิดเองนะน้ามีสัญชาตญาณขโมยมา เนี่ยอันนี้เอากล่องนี้ไปปั่น กล่องนี้มันมันไม่เกิด
เออ
skill check
โอ้ยด็อกเตอร์
อุ้ยมาแล้ว
โอ้
อ๋อดอกเธอดอกเธอ
ยแม่
กระแสไฟฟ้า
เจอหมดเลยสี่คน
ใช่อยู่ที่เดียวกันหมดเลย
ไม่ลงไม่ลงนะไม่ลง ลงแล้วนะ ยังยังไม่ลงยังไม่ลงแม่งเปิดตู้ทำหาเลยวะ
ประตูหายไกลไง
เออเห็นได้ไงวะไม่ลงนะมันเดินออกไปแล้ว
เจอแผนที่แดง
มันเจอผมมาปั่นเลย
<laughs>
ปัจจุบันใต้ดินนะครับ
ปั่นเลยให้ เออปั่นให้เสร็จสักเครื่อง แหมมันกระตุกกระตุกว่ะ
อยู่กับผม
มันกระตุกกระตุกอ่ะ
อยู่กับผมอยู่กับผม อยู่กับผมอยู่กับผมครับ ทิ้งครับทิ้งครับเป็นไรไม่รู้ครับอยู่ดีก็ทิ้งไปเลย
อันตีอะ
ใช่อันตีอยู่ เอ่อไปบ้านใต้ดินครับ ฆาตกรตัวอะไรครับฆาตกรเอ่อ
ด็อกเตอร์ครับ
ด็อกเตอร์ด็อกแต๋วนะครับผม เอ้า
โอ้
โอ้ทำไมโยนนะ
มันมันไม่มีรูนใช่ไหม
ไม่มี
ผมอยู่ไหนเนี่ย
พุกอยู่
แม่งเสือกไปฮุกนู้นอีก กูก็มาฮุกนี้ ตามฉายเดี่ยวครับ
ทำใจเดียวน้าดึงได้
ฉายเดี่ยวพาลงล่างครับลงเรียวพาเล่นกระท่อมครับ
เอา วะดึง
ฉายเดี่ยวจุกอยู่ครับ
เจอกุญแจ
อุ้ยตีลงคมกิบครับ
นี่กุญแจกุญแจม่วงวางไว้วางไว้วางไว้ที่ตู้โทรศัพท์นะตู้โทรศัพท์นะ
อุ้ยเกือบเปครับเขากลัวไม้ครับฉีกครับ เขาช็อตใหญ่เลยครับ
แจมือ
เขาช็อตใหญ่เลยครับ
ลง อยู่ใต้ดินเนี่ย
เอ้าใช้เดี๋ยวก็เปมั่วไปเลย กระทืบไม้ครับใช้เดี๋ยวเข้ากระท่อมครับ โอ้เกือบไปครับ แต่เดี๋ยวเล่นอยู่กระท่อมครับ แต่เดี๋ยวจูครับ แต่เดี๋ยวจุกอยู่ครับ ฉายเดี่ยวเปครับฉายเดี่ยวเปบ้านกระท่อมไปแล้วครับ แต่เดี๋ยวเล่นอยู่ครับ แต่เดี๋ยวอยู่ล่างอยู่นะครับ
อ่าตู้โทรศัพท์อยู่ไหน
เอ่ออยู่ถนนไงตู้โทรศัพท์อยู่ถนนน่ะ
แต่เดี๋ยวขึ้นบนได้ไหมครับ
ตู้โทรศัพท์สาธารณะอะวางอยู่
หากุญแจไม่เจอ
ไม่ใช่เดี๋ยวขึ้นบนได้ไหม
หน้าตู้
ไม่มีใครอยู่แล้ว
แต่เดี๋ยวอาจจะล้มแล้วนะครับ โอ้ยยังก่อนครับ
เจอแต่ตู้นะไม่เจอกุญแจ
วางอยู่ <laughs> เรามีตู้กี่ตู้อาจจะมีสองตู้ก็ได้ทั้งนั้นนะ
เอ้าใช้เดี่ยวพลาด
ผมเห็นตู้ที่มันมีกล่องครับ
เออตู้พังๆอ่ะ อยู่ตู้ที่อยู่ออกมาบ้านใต้ดินบ้านสองบ้านใต้ถุนน่ะ แล้วก็เจอตู้
ยังวนหาใช้เดี่ยวอยู่ครับ ใช้เดี่ยวเข้าใต้ถุนครับได้ไหมครับใช้เดี่ยวเข้าใต้ถุนแล้วนะครับ
เจอกุญแจแล้ว
เอา เปลี่ยนเออเปลี่ยนเป้าแล้วเปลี่ยนเป้าเปลี่ยนเป้า
โอเคครับ เขาน่าจะเป็นนอนแน่เลยครับ เริ่มต้นใหม่แบบจริงจังนะตวีดัดกันด้วยนะ
เปลี่ยนเป้าเปลี่ยนเป้าเปลี่ยนเป้า
ปั่นอยู่ไหน ปั่นอยู่ไหนกันจะไปปั่นด้วย
อุ้ย
บัตรลัดนะ
ย้าย ลงใต้ดินเด้อ
โอเค มันใต้ดินใช่ไหม
ใต้ดินเด้อมีไม้บ่เด้อไม่มี
ไม่รู้ผมไม่ได้เล่นเด้อ
สตัน
เอ้าเนี่ยไปจำเครื่องเฉยมันจะหิว
เกินไปเกินไป กระท่อมมาเอ้ยกระท่อมกระท่อมไม้ไปแล้วนะนะผมบอกก่อนเลยแต่บ้านใต้ดินไม่รู้
โอ้ย เนี่ย
หลอนจะจัดตัวนี้
ตามน้ำ น้าลงบ้านใหญ่
โอเคครับ
บ้านใหญ่บ้านใหญ่อาจจะมีไม้ให้เล่นอ๋อติด ติดติดติดโอ้โหวิ่งติดไอ้สมเบอร์เอ้ย
โอ้ยหากระได้ปั่นไฟ
ดูเด้โน โดนโดนน้องตี
อยู่ซ้ายล่าง
เอ้ยบล็อกหลุดบล็อกหลุดบล็อกหลุดบอกได้คำเดียวว่าบล็อกหลุดบล็อกหลุด
ไอ้ไกด์บล็อกไหม
มันวางเลยมันวางเลยมันวางเลย
มันจะเปิดประตูก่อนใช่ปะ
นาคาน นาคานออกจากคุกอีก
ใช่แต่ว่าอาจจะหลุด
ไม่ทัน
หลุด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 
รุดบอลรุดบอลรุดบอล
หลุด
รุดอีดีว่ะ
หลุดอีหลีตัว
อีหลีอีหลีอีหลอ รุดแล้วรุดแล้วรุดออกจากเกมไปแล้ว <laughs> นะให้ปั่นเสร็จเลยไหมอ่ะ
ก็
ผมเจอโทเทมผมเจอโทเทมไฟให้ผมแคร์ไปได้ปะ
น้ามีแผนที่ น้ามีแผนที่อยู่ในมือ
ไปเลย
ปั่นเลยปั่นกระท่อมเลยเพาะ
ครับผม
เดี๋ยวเข้าไปหา เอ้ย
โทเทมโทเทมอยู่ใต้โรงเรียนมีอยู่อันหนึ่งนะถ้าจะให้นั่นก็ไปแกะก่อน
ก็เต็ม
ใต้โรงเรียนใต้โรงเรียนมีอันหนึ่ง
ว่าเดี๋ยวเต็มไฟ
เออผมผมแค่โทเทมไปสองเออ
น้าไปบ้านสองชั้น
ไล่อยู่อะนะ
ไล่น้าอยู่
โอเค
อุ้ยเกือบโดนไม่โดน
เกือบโดนแต่ไม่โดน
นะมัน วิ่งขึ้นมาหาใครไม่รู้
หลุดไปแล้วนะหลุดไปแล้วนะ
<laughs>
เดี๋ยวน้าไปแคะ
เดี๋ยวพี่ไกด์แน่นอนลักษณะนี้
น้าไปแคะ โทเทมใต้ดินก่อน
ตอนนี้ผมแค่
เอาเสร็จเลยไหมครับเครื่องนี้
ไม่เก้าเก้าก่อนก็ได้เผื่อมีโนวัน
วิ่ง
เก้าเก้าก่อนเก้าเก้าก่อนเผื่อโนวัน
มีแน่แม่จ๋า
อืม
แม่จ๋าช่วยลุกด้วย
แกะกันไปกี่แกะกันไปกี่อันแล้ววะ
ผมแค่โทเทมไปสองไฟหนึ่งแล้วก็ขาวหนึ่ง
น้ากำลังจะหนึ่ง
เผื่อมือลั่น
โอ้เฮียแตกเลย
ไม่เกี่ยวครับ
skill ขึ้น skill check ขึ้นตอนลุกแหม เงืดไหล
บ้านมาบ้านใหญ่นะโรงเรียนนะ
เฮ้ยเข้าโรงเรียนว่ะเฮ้ย มันเกิดอยากเรียนหนังสือ
เดี๋ยวผมดูบ้านสองชั้นก่อนดิเผื่อ
เข้า
เอ้านะ
มี
โรงเรียนเข้าโรงเรียนโอ้
โอ้นะ
วันนี้ก็จะเสร็จแล้วบ้านสองชั้น
เฮ้ยผม
นะผมอยู่แต่
<laughs>
เราหาโทเทมกันใช่
สิบแล้ว เอ้ยเจอแล้วครับเจอแล้วโทเทมธรรมดา
เจอกุญแจม่วงเจอกุญแจม่วงเจอกุญแจม่วงอยู่อยู่ขวาล่าง
เออแกะไปเลยแกะไปเลยแกะไปเลย
หน้าบ้านสองชั้น ใครก็ได้มาหยิบกุญแจม่วงหน่อย
เออมันไม่อันติเว้ย
อันติดแล้วนะ
หายไหมฮะ
อยู่เฉย
อันติแล้ว
เออ
ไล่
พ่อไป
ดีอยู่
ไกด์
นิเกล
ไกล
ไล่ไกด์ไล่ไกด์มาดึงได้
โอเคครับกำลังไปครับวิ่งตรงมาเลย
ผมช่วยผมช่วย ไม่ทันผมน่าจะถึงก่อน
ไปเปิดประตูคนหนึ่งดึงคนหนึ่ง
ไม่ไร
เปิดประตูคนหนึ่งดึงคนหนึ่ง
เฮ้ย
กลับไปแล้วนะ
ไม่ได้เครื่องยังไม่จำเลยฮะ
อ่าอ่าเออใช่ลืม
อยู่ไหนอ่ะ
sorry sorry
อยู่ไหนคนสองคน
ผมบล็อก
ไล่นาเว้ย มวบ
ผมอยู่หน้าประตูแล้วครับ
ประตูอยู่ประตูอยู่ขวาล่างซ้ายล่าง
ติดเครื่องยัง
ตรงที่น้าโดนตรงตรงที่น้าโดนแขวนนะ
พี่เดี๋ยวอยู่ไหนวะว่าโดนไล่แล้วนะงั้นนะอยู่ไหน
นะ นะอยู่ในโรงเรียน
โรงเรียนของหนูโรงเรียนของหนู
โรงเรียนน้องหนู
เดี๋ยวลง เฮ้ยผมอยากได้ฮิวไปได้คนแล้ว
ใต้ดินเล่นได้เปล่า ไล่ใช้เดี่ยวยาว
หาใครไม่เจอเลยวะ อ้าวไม่พี่มาอยู่ฝั่งนี้
ไม่ใช่เดียวอยู่หน้าประตู
ยังเหลืออีกอันหนึ่งโทเทมเดี๋ยวนะกำลังไปแคะ
เดี๋ยว เดี๋ยววิ่งก่อนเดี๋ยววิ่งก่อนหยุดวิ่งก่อนหยุดวิ่งก่อน ฮัลโหลอยู่ข้าง
โอ้ ยจุกอยู่
กำลังไปแคะ
อ๋อ
เป็นเวลาจุกเอาแต้มได้ไม่เป็นไรน้องเขาใจดี
กล่องหมดพอดี
พับก่อนแล้วกัน
เฮ้ยนะมาฮิว
หิวกันสักที
เดี๋ยวนะแคะโทเทมมันสุดท้ายก่อนี
หิวกันสักท ทำอะไรได้ทำ
เจอแล้ว
จะล้มแล้ว โอ้รอดโอ้
โอเค
ยตีหน้าต่างหนังเป้ง
ยอม
อ่ะฮิว
ไล่สุดไล่สุดไล่สุด ไล่สุดไล่สุดไล่สุด ไล่สุดโอ้ยล้มแล้วโอ
ใครยังไม่มีแต้มจุกก็ไปจุกที่น้องเขาไม่โหดไป
้ย
ไป
โอ้โห
เอาไอ้เบรด
น้องก็ไม่โหดใช้เดียวล้มไปแล้ว
น้องเขาไม่โหด เดี๋ยวดู
เฮ้ย เฮ้ยเจอผมแล้ว
เจอผม
เอาแล้วไง
ไปหานะ
เขาไล่นะ ติดเครื่องเลย
ไม่ละมาไล่ผมละ
โทเทมหมดแล้วติดเครื่องเลย
เอาอยู่ด้วยกัน
นะช่วยผมนะช่วยผม
อยู่ด้วยกัน เอ้ยไม่มีโนวันไม่มีโนวัน
เนี่ยเครื่องยังไม่ติดเลย
โนวันอะไรเครื่องยังไม่ติดเลย
<laughs> ก็ น้องก็พูดถูกเพราะว่าโทเทมไม่มีแล้วไง
โอเครู้เรื่องกลับมาเฝ้าแล้ว
เออไม่มี
กลับมาเฝ้าแล้วกลับมาเฝ้าแล้ว
อย่าเพิ่งติดเครื่องนะ
ยังไม่ติดเลย
ถ้าติดเลยก็ได้นี่หว่าติดแล้วหาท่อ
กุญแจม่วงอยู่ใครอ่ะที่พี่บอกอ่ะ กุญแจม่วงที่อยู่หน้าบ้านสองชั้นอ่ะใครเก็บไป
อ่ะผมยังไม่ได้เก็บเลย
ยังไม่เก็บ
ไหนให้ติดเครื่องไหนอ่ะ
เออ
อุ้ยเกือบโดนอูตายแล้วเขา
มันมีบ้านสองชั้นอีกนะเครื่องหนึ่ง
บอกให้มาติดสองชั้นแล้ว
มาพับไม้ให้หน่อยไม่อยากแทงหลัง
มีมีก็ใช้เออ
เอาติดเครื่องนี่เครื่องไหนปั่นเสร็จไว้อ่ะ
กำลังไปครับกำลังไปติดกำลังไปติด
ติดแล้วติดแล้วติดแล้ว
ติดแล้วเหรอฮะ
กูตาย กูตายก่อนพอดี
พี่เดียวแม่ผมโจ๊กเลยว่ะ
เดี๋ยวก็ยังจุกได้ไปจุกอีกที
มาบอสดิมาบอสดิมาบอสดิ มาบอสดิมาบอสดิ ไปกันแล้วกัน save ก่อนแล้วกัน
ใช่ เจ้าปอก็ไปจุกได้เร็วเหลือต้องสองเฟสไปเลยไปเลย ไปเอาแต้มไปเอาแต้ม แล้วเดี๋ยวมาฮิวอ่ะ เราไม่ต้องออกเราไม่ต้องออกเราไม่ต้องออกเรา
ไม่เป็นไรเรา
นะนะอยู่ไม่ได้นะต้องบอกให้ผม <laughs> โอ้ยเขารู้มากเขารู้มาก ก็เอาผมตายก็เอาผมตาย
จะตายได้ไงเพิ่งเฟสแรกไม่ตายหรอก
ก็ทึบเขืองเออเขาก็ทึบไม้
พี่เดี๋ยววิ่งตามผมมาพี่เดี๋ยววิ่งซ้ายมา
เถื่อ
วิ่งตามอยู่
ผมเก้าเก้านะ
วิ่งซ้ายมาพี่
เก้าเก้าดิเก้าเก้าดิ
ครับเก้าเก้าแล้ว
ผมออกท่อเลยแล้วกัน <laughs> ไก่มาออกท่อ อีไก่ อีไก่นั่นไงกูว่าแล้วอีไก่โลกมาแตก โอ้ดูมันดูมันทำกับผมนะดูมันทำกับผมนะทุกคน
<laughs>
เห็นไหมพี่เดี๋ยวผมช่วยแล้ว
นะดึงแล้วออกท่อเลยนะ ช่วยป่ะ
<laughs>
โอ้แล้วโอ้แล้ว เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
ระวังมันอันตีนะ นะดึงดึง
ดึงแล้วออกท่อนะ
ดึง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 
เฮ้ยไม่ดึง ออกท่อเลยดีกว่า
ดึงเลยดึงเลยเลย
จะออกอะไรก็ออกอะผมออกประตูแล้ว
น้าลงไม่ได้น้าลงไม่ได้
<laughs> เวรกรรมเว้ย
นะกุญแจอยู่ในกล่องอ่ะตรงหน้านะเลยอ่ะ
หยิบแล้วหยิบแล้วมาดึงน้าทีดิ
หยิบแล้วเหรอ เดี๋ยวแป๊บนึงผมขอสะบัดก่อน แล้วผม
อะไรวะนอนนอนก็ใช้กุญแจไม่ได้วะนิสัย
เดี๋ยวโทษแล้วลงไม่ได้
กุญแจอยู่ในมือ
ไม่ฮิวกันก่อนดิปออยู่
เออ
ไปอุ้ม
ไหน
อุ้มอุ้มอุ้มจ่อเลย
ปออยู่ไหนอยู่หน้าโรงเรียน
หน้าแบบ อยู่หลังบ้านสองชั้น
อยู่หลังบ้านสองชั้นนะ
วิ่งวิ่งไปเด็กขวาเนี่ยตรงไปพี่เดียวตรงไปก็เจอแล้วพี่เดียวอ๋อ
ฮิวก่อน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  เฮ้ยเฮ้ยมันไปหามันไปหา
มันอยู่ในพี่เดียวบ้านสองชั้นพี่อยู่ไหน
มันหันหันหลังกลับไปฮิวก่อนเจ้าป๊อหันหลังกลับไปฮิวก่อนอย่าเดินเข้ามาใกล้
อยู่กับใคร
น่ะน่ะอยู่ในนั้นแหละพี่เดียว
เออ
เราพี่เดียว
เออน่ะพี่เจอแล้วข้างหลัง
นั่นน่ะน่ะวิ่งตามกันไปนั่นน่ะ
มามา
ฮิวให้เรียบร้อยแล้วก็มาดึงออกท่อ
คือมัน ระวังฮิวกันนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ชิบหายแล้ว
เฮียแล้ว
นาชิบหายแล้ว
เอาใครก็ได้มาดึงคนหนึ่ง
นะ
อยู่กับผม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 
ไล่พี่เดียวไล่พี่เดียว
กำลังดึงนะกำลังดึง
ตายยากพี่เดียวได้ฮัท แล้วก่อนพี่เดียววนไม้ต้องวนออกไม่ได้พี่
ไม้อะไรไม้มันเปไปแล้วอันนั้นไม้ปลอมโอ้โหอีไก่แม่งงูสับสนสุดๆกูแตกเลย
เอาไม้ปลอมนี่หว่า
<laughs> ที่จริงอ่ะที่จริงอ่ะผมจะรอดนะทุกคนทุกคนย้อนดู
แตกแล้ว
stream เลย
<laughs>
ที่จริงอ่ะมันผมว่ามันบอกพี่ตามมาออกซ้ายมาออกซ้ายมาพอถึงท่อมันไม่เปิดมันย่อใส่ผมให้ผมโดนตีล้มให้ผมเป็นสองเพื่อ
ไปเราออก
มันทำแบบนี้กับผมคิดดูคนคนอย่างเงี้ย คนอย่างเงี้ยก็มีคนอย่างเงี้ย
มันอสร อสรพิษไอ้ไก่
คนอย่างนี้ก็มีบูลลี่พวกกันเองคนอย่างนี้ก็มี ดูดิ ได้ขีดอ่ะที่จริงผมต้องได้สองขีดด้วยนะ
เห็นไหมมีโนวันจริงด้วย
จะหยิมกรีป่ะ
กั้นประตูอยู่ต่างหาก
เฮ้ยทำไมหลุด
ผมเลยเชื่อเลย
ยิ้มกลืน
ดูถ้าผมรอดนะ